ขนมจีนป้าศลหรือขนมจีนหน้าศาลเจ้า ต้องยกให้เป็นร้านขนมจีนที่โด่งดังที่สุดของพังงาก็ว่าได้ รับประกันโดยมิชลินไกด์ไทยแลนด์ที่รับรองให้เป็นร้านอาหารประเภท Bib Gourmand ป้าโกศลหรือป้าสนเจ้าของร้านเป็นชาวนครศรีธรรมราช หอบเอาสูตรความอร่อยสไตล์ปักษ์ใต้จากเมืองคอน ข้ามมายังฝั่งอันดามัน จนคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวยกนิ้วให้มากว่า สามสิบ ปี ขนมจีนที่นี่เปิดให้ลูกค้าบริการตัวเองในรูปแบบรับขนมจีนแล้วไปตักน้ำแกงในหม้อกันตามใจชอบ มีน้ำแกงสี่ประเภทให้เลือก ได้แก่น้ำยากะทิ น้ำพริก น้ำยาป่า และแกงไตปลา กินกับสารพัดผักเครื่องเคียงที่มีให้บริการแบบบุฟเฟ่ต์กว่า ยี่สิบ ชนิด ร้านขนมจีนป้าศลตั้งอยู่ที่ถนนบริรักษ์บำรุงเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพังงา หน้าศาลเจ้า เจ้าม่าจ๋อโป๋ เปิด สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็น หยุดทุกวันจันทร์และวันอังคาร